สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงของความหลอน ผมขอคนละ1ไลค์และ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับ เรื่องเล่าผีเรื่องนี้มาจากคุณนิ่ม คุณนิ่มบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น คุณนิ่มฟังมาจากคุณพ่อ คุณพ่อของคุณนิ่มก็รับฟังต่อจากคุณย่า และคุณย่าทวดตามลำดับ ย้อนกลับไปราว50 ปีก่อนในสมัยที่บ้านเมืองยังไม่ได้พัฒนาจนเจริญขนาดทุกวันนี้ความเชื่อเรื่องภูตผีเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเล่าไม่มีใครพูด หลังตะวันตกดินกันความหวาดกลัวต่อสิ่งที่พิสูจน์ได้ลำบากเหล่านี้มันมากกว่าในทุกวันนี้มากๆหมู่บ้านแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดที่ซึ่งคุณย่าทวดของคุณนิ่มอยู่ในสมัยสาวๆก็เช่นกัน คุณย่าทวดมีชื่อว่าย่าแจ่มแถวนั้นมีชื่อเสียงเล่าลือกันมาว่าพักนี้มีคนพบเจอผีกระสือออกอาละวาดในหมู่บ้านบางก็ว่าพบเจอแสงสว่างวูบวาบลอยไปมากลางทุ่งนายามค่ำคืน บางก็ว่ามีคนพบเจอซากปฏิกูลเลอะเทอะราวกับถูกตัวอะไรมาขุดคุ้ยเขี่ยบางก็ว่าได้ยินเสียงกึ่งกั้งอยู่ใต้ถุนบ้านยามที่คนในหมู่บ้านหลับกันชาวบ้านค่อนข้างมั่นใจมากว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีสิ่งที่เรียกว่ากระสืออยู่ แต่ไม่รู้ว่าร่างจริงเป็นใคร อยู่มาวันหนึ่งยาแจ่มไปตกหลุมรักชอบพอกันกับปู่เฉลิมซึ่งในเวลานั้นก็เป็นหนุ่มจากหมู่บ้านข้างๆกระทั่งทั้งคู่ตกลงอยู่กินร่วมกันยาแจ่มก็เลยต้องย้ายไปร่วมหอกับสามีที่บ้านปู่เฉลิม บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้2 ชั้นสภาพค่อนข้างเก่าปอนพอดูท่าทางคงถูกสร้างมานานแล้วอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ย่าแจ่มรู้สึกสะดุดตาอยู่ในใจ กลับเป็นกลิ่นเหม็นอับของอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน บ้านหลังนี้นอกจากตัวปู่เฉลิมแล้วยังมียายหอมแม่ของแก อยู่อาศัยด้วยอีกคนในคืนแรกที่เป็นสมาชิกในบ้านหลังใหม่ อาจด้วยเพราะว่าแปลกที่แปลกทางทำให้ย่าแจ่มตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกหนาวๆเล็กน้อยเมื่อมองไปทางปู่เฉลิมแกก็นอนหลับอยู่ข้างกันแต่เมื่อย่าแจ่มกำลังจะล้มตัวลงนอนต่อสายตาก็ดันไปสะดุดเข้ากับสิ่งผิดปกติบางอย่าง หน้าต่างไม้บานหนึ่งแง้มเผยออกไปด้านนอก ย่าแจ่มรู้ที่มาของลมหนาวที่เล็ดลอดเข้ามาแล้วเลยมุดออกมาจากมุ้งตรงไปที่หน้าต่างบานนั้นเพื่อจะปิดลงกลอนให้สนิท ทันใดนั้นเอง ย่าแจ่มก็หยุดเท้าชะงักเพราะสังเกตเห็นแสงสีแดงวูบวาบวูบวาบลอดผ่านเข้ามากระทบบานหน้าต่าง แสงสีแดงวูบวาบมันทำให้ย่าแจ่มนึกถึงเรื่องเล่าที่ชาวบ้านเขาลือกันมันมีกระสือในหมู่บ้านเราแต่ไม่มีใครรู้ตัวตน ย่าแจ่มหันหลังแล้วรีบมุดกลับเข้าไปขดตัวในมุ้งด้วยความกังวล กระทั่งมีเสียงปั้ง ดังขึ้นมาทำลายความเงียบสงัดของค่ำคืนในชนบทย่าแจ่มที่จ้องมองไปที่หน้าต่างไม่คาดสายตาตั้งแต่เมื่อครู่ไม่สามารถสะกดความสั่นอันเนื่องมาจากความกลัวได้อีกต่อไป เสียงดังปั้งเมื่อครู่นี้มันเกิดจากเสียงหน้าต่างบานนั้นถูกปิดกลับเข้ามาโดยใครบางคนจากด้านนอกและมันไม่ใช่หัวขโมยแน่นอน เพราะคงไม่มีใครลงทุนปีนขึ้นมาทำอะไรลับๆล่อๆถึงชั้นสองได้ ย่าแจ่มเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ รู้เพียงว่าเช้านี้แกดูอิดโรยเนื่องจากคงได้นอนไม่กี่ชั่วโมงย่าแจ่มเล่าเรื่องประหลาดให้ปู่เฉลิมฟังแต่ดูเหมือนปู่เฉลิมแกจะไม่ได้เห็นว่าเป็นสาระอะไร บทสนทนาเรื่องนี้ก็เลยจบไปแบบไม่ได้สานต่อ นอกจากทำกับข้าวกับปลาแล้วในฐานะสะใภ้ของบ้านย่าแจ่มก็ยังต้องทำงานบ้านด้วยในช่วงสายระหว่างที่แกกวาดบ้านอยู่ก็พบเขากับหยดเลือดปริศนาเป็นดวงดวงตามพื้นไม้ย่าแจ่มมองโลกในแง่ดีว่าคงมีใครไปเผลอเหยียบอะไรเข้าจนได้แผลกระมัง ย่าแจ่มอยู่ในบ้านนี้แทบทั้งวันในขณะที่ปู่เฉลิมออกไปทำงานข้างนอกแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ ยายหอมแกไม่เคยออกมาจากห้องนอนบนชั้นสองเลยดูเหมือนแก อยากจะนอนอยู่ตลอดเวลาแต่ก็เข้าใจได้ว่าแม่สามีของตนนั้นอายุก็มากโข เป็นไปได้ว่าต้องการพักผ่อนมากกว่าคนหนุ่มสาว แต่ย่าแจ่มก็อดเป็นห่วงไม่ได้เลยขึ้นไปตามแกลงมากินข้าว แม่ไม่ลงมากินข้าวเหรอจ๊ะนี่ก็เที่ยงแล้วนะ เอ็งกินเถอะข้ากินแล้ว ย่าแจ่มก็สงสัยนิดหน่อยแกอยู่แต่ในห้องแล้วไปกินมาตอนไหนแต่ก็ไม่ได้เซาซีอะไรด้วยเข้าใจว่าแกคงยังไม่หิวเลยตอบไปพอเป็นพิธี ตกเย็นย่าแจ่มยืนทำกับข้าวมื้อเย็นอยู่ในครัวแต่ก็รู้สึกสะดุ้งตกใจขึ้นมาเพราะยายหอมเข้ามาหาอย่างกระทันหันยาแจ่มก็ทักถามว่าแม่หิวแล้วเหรอจ๊ะ แต่ดูเหมือนแกไม่ได้เข้ามาหาของกินแกบอกว่าจะมาช่วยทำกับข้าว ทันทีที่แกเดินเข้ามาใกล้ ยาแจ่มก็แทบเบือนหน้าหนีจากกลิ่นสาบที่โชยออกมาจากตัวแก อดแปลกใจไม่ได้ว่าแกไม่ยอมอาบน้ำหรืออย่างไรกัน อย่างไรก็ตามสภาพของยายหอมในช่วงเย็นกลับดูแข็งขันขึ้นมาช่วงหัวค่ำปู่เฉลิมก็กลับมาร่วมอาหารกับสมาชิกคนอื่นๆหลังกินเสร็จเรียบร้อยยาแจ่มก็ไปล้างจานล้างชามเก็บเข้าที่จู่ๆก็รู้สึกง่วงขึ้นมาทั้งๆที่เพิ่งจะทุ่มเศษๆเลยกะว่าจะนอนแต่หัวค่ำแล้วกันคืนนี้พอขึ้นไปบนชั้นสองก็พบว่าปู่เฉลิมนอนหลับเป็นตายอยู่ก่อนแล้วพอหัวถึงหมอนยาแจ่มก็หลับตามไปติดๆจนกระทั่งตื่นมาตอนเช้ายาแจ่มก็ลงบันไดเพื่อลงมาตระเตรียมสำหรับอาหารมื้อเช้าจังหวะนั้นเองก็ได้กลิ่นคาวเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณแกอดสงสัยไม่ได้ว่าใครมาทำอะไรไว้แถวนี้แต่ก็ไม่พบต้นสายปลายเหตุ เหตุการณ์ประหลาดๆในบ้านหลังนี้ดำเนินไปเป็นกิจวัตรอยู่ราว2 สัปดาห์ยาแจ่มกับปู่เฉลิมต่างก็สุขีอัตตานังไม่เคยได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันยามค่ำคืนเลยความอมทุกข์ของย่าแจ่มเป็นเหตุให้แก ออกไปพบปะกับเพื่อนฝูงในเวลากลางวัน ยามที่ว่างเว้นจากงานบ้านแล้วอย่างไรก็ตามเรื่องที่แกเล่าให้เพื่อนพ้องน้องพี่ฟังดูน่าจะสร้างความวิตกกังวลให้ผู้ฟังพอควรเลยได้รับการแนะนำว่ามีหมอธรรมท่านหนึ่งแกเก่งกล้ามากอยู่เลยพาไปพบแก ที่สำนัก พอย่าแจ่มเล่าเรื่องทุกอย่างซ้ำอีกหนึ่งรอบให้หมอธรรมฟังเสียงหงุดหงิดละคนโมโหก็หลุดออกมาจากปากแก ถึงขนาดนี้นี่เองอยู่เข้าไปได้ยังไง ยาแจ่มกับเพื่อนๆก็พากันสงสัยละคนตกใจที่พอหมอว่ามามันหมายความว่าอะไร หมอธรรมเจ้าสำนักก็แนะนำให้ย่าแจ่มปฏิบัติตามดังนี้ คืนนี้เอ็งห้ามกินข้าวปลาอาหารเด็ดขาด น้ำก็ห้ามดื่ม ประตูและหน้าต่างให้ลงกลอนปิดสนิททุกบาน แล้วเอ็งจะได้รู้เอง คืนนั้นยาแจ่มปฏิบัติตามคำสั่งของหมอธรรมทุกอย่าง แกทำท่าทางเป็นเคี้ยวข้าว พอคาดสายตาก็คายทิ้งลงโถ น้ำก็ไม่ดื่ม หลังจากปู่เฉลิมหายเข้าห้องนอนไปแล้ว แกก็ล้างถ้วยชามตามปกติ น่าแปลกว่าวันนี้ย่าแจ่มไม่รู้สึกง่วงเหมือนในทุกวันที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม แกก็แกล้งทำเป็นเข้านอน แต่หัวค่ำเหมือนอย่างเคยในห้องยายหอมกับปู่เฉลิม นอนหลับอยู่ก่อนแล้ว ก่อนย่าแจ่มจะเข้ามุ้ง ก็ไม่ลืมจะปิดประตูหน้าต่าง ลงกลอนแน่นหนา จนครบทุกบาน ตึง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  ย่าแจ่มที่เบิกตาโพลงท่ามกลางความมืดสลัวจ้องมองหน้าต่างมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว เสียงเมื่อครู่คือเสียงที่แก รอคอยอยู่หลายชั่วโมง แต่แล้วภาพที่ไม่คาดคิดก็ทำเอาย่าแจ่มแทบช็อกเมื่อตรงหน้าแกห่างไปเพียง 5-6 ก้าว มีหัวของยายหอมลอยอยู่ ส่วนล่างลงมาถูกสีแดงฉาบวูบวาบส่องแสงจ้าจนมองไม่เห็นว่าเป็นอะไร กำลังเอาหัวเคกไปที่หน้าต่างบานหนึ่งครั้งแล้วครั้งเล่า ตึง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 ท่ามกลางความมืดและเงียบสงัด เสียงไม้ของบานหน้าต่างกระทบกับกร ยิ่งดังกังวานจนหลอนเข้าไปในหู ยาแจ่มกลัวจนน้ำตาเล็ดออกมา พยายามหันไปปลุกปู่เฉลิม แต่แก ก็ไม่แม้แต่จะขยับเพียงเล็กน้อย หลับสนิทราวกับตาย ยาแจ่มได้แต่สะอื้นอย่างสิ้นหวังอยู่ในมุ้ง ดูเหมือนเสียงสะอื้นจะดังพอที่ยายหอมจะได้ยินแล้ว เพราะดวงไฟวูบวาบเริ่มเข้ามาใกล้กับมุ้งของย่าแจ่มเข้าไปทีละก้าวทีละก้าวก่อนจะวนไปมาอยู่รอบๆแสงสีแดงสะท้อนกับมุ้งผ้าฝ้ายสีขาวจนเหมือนกับถูกย้อมไปด้วยเลือด ย่าแจ่มหลับตาพนมมือท่องบทสวดเป็นพันละวัน มึงเป็นคนปิดหน้าต่างกูเหรอ สิ้นคำนั้นราวกับถูกฟ้าผ่า สติของย่าแจ่มดับวูบไปในทันที แกมารู้ตัวอีกทีก็ช่วงสายๆวันนี้ปู่เฉลิมไม่ได้ออกไปทำงานดูเหมือนแกจะเป็นห่วงอาการของย่าแจ่ม ย่าแจ่มก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ปู่เฉลิมฟัง แล้วก็ขอตัวเก็บข้าวของกลับไปอยู่บ้านแม่ตัวเองที่หมู่บ้านข้างๆตามเดิมไม่รู้ว่าปู่เฉลิมและแคะระคายเรื่องนี้มาก่อนบ้างหรือไม่อย่างไรก็ตามปู่เฉลิมก็เลือกที่จะอยู่ดูแลแม่แกและนั่นก็เป็นจุดจบของความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ทำให้ต้องเลิกลากันไป โดยเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนม สุดท้ายคุณนิ่มก็เลยไม่ได้เป็นทายาทคุณยายหอมถือว่าโชคดีไป เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆจากคุณนิ่มด้วยนะครับ หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลย ว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุกในช่วงเวลาที่คุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ มืดๆตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียวจะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่า แปลกหน้า